สวัสดีครับทุกคน เปิดมาแล้ว เปิดมาแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดร้านพิซซ่ากัน เอาแป้งโดมาหนึ่งอันอ่ะฮะ ดูเงิน เอาอีกเหรอ มันเปลืองทำพิซซ่าแบบ cozy ออแกนใช่ใช่ใช่ feel เดียวกัน feel เดียวกันเลย ก็คือทำพลาด perfect is what pizza ever I see. The pizza shop open here I have Thai cheese pizza would you get it? หก slice ได้เลย ได้เลยพี่ ต้องใส่ชีสเยอะๆ นี่ก็เยอะแล้วนะ ไม่งั้นจะขาดทุนเอานะ no topping แล้วก็ไม่ต้องการที่จะ cut it no topping ได้เลยครับพี่ ลูกค้าคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เอาเหรอ กินแบบ basic คือเอาแป้งเปล่าเลยเหรอ นี่ไงเห็นไหมท็อปปิ้งมันคือไอ้นี่ไง มันต้องนับด้วยเหรอ สิบแปด of them สิบสอง inside สิบสอง outside and หก inside บาร์จะกู้กำไรสองพันเปอร์เซ็นต์ผมกลัวตัวละครมันจะบ่นหน่อยดิผมเคยเล่นในโทรศัพท์แนวเนี้ยในโทรศัพท์แล้วมันหักตังค์ด้วยอะ Meat in my pizza just don't forget sauce and cheese please do not need to cut it ไม่ต้องตัดเพปเปอโรนีก็คือเพปเปอโรนีแหละแล้วจะบอก meat ทำไมอ้าวผมพลาดไปแล้วเอ้ยผมกดผิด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 กดผิดนิดเดียวเองกดผิดชีวิตเปลี่ยนจริงหนึ่งเอ้ยเขาให้ตัดปะวะไม่เป็นไรตัดทีเดียวเอง
Hello.
เราใจดีอยู่แล้วคนไรบ้านเอาหน้าเยอะๆ sausage นี่คืออะไรหรอ Half pep no cheese half cheese no sauce half pep no cheese half cheese no sauce half pep no cheese cheese no sauce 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 pep no cheese เล่นได้มันมาก คุณโมเล่นเกมทำอาหารแบบ วี อาร์ ผมว่าจะสนุกกว่านี้ ผมกลัวพวกคุณจะ motion sickness เอาตรงๆเลย ผมกลัวพวกคุณจะ motion sickness กัน ผมอะไม่ใช่ motion sickness หรอก ผมเป็นคนเล่นอะ ผมลงไลน์แล้วไปนอนสักตื่นได้ไหม เจอกันครับฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ